ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดในขณะนี้ในหอคอยทมิฬซึ่งตั้งอยู่ในสนามรบโบราณ หมวกเกาะบนชั้นสูงสุดของหอคอยก็ปรากฏดวงไฟสองดวง เขาเพิ่งบรรลุขั้นเทวะ ดังนั้นพลังต้นกำเนิดจึงยังไม่ได้หลอมรวมกับร่างกายอย่างสมบูรณ์จำเป็นต้องใช้เวลา สี่สิบเก้า วันเพื่อให้หลอมรวมได้อย่างสมบูรณ์นี่เป็นสิ่งที่ข้ารอคอยมาสิบปีเต็ม แสงภายในชุดเกราะนั้นกระพริบและเกิดเสียงคำรามราวฟ้าผ่านอกหอคอยทมิฬ ในเวลาเดียวกันวังวนสีดำขนาดมหึมาปรากฏตัวขึ้น ใจกลางท้องฟ้า วังวนนี้มีขนาดใหญ่เรื่อยๆเมื่อมันหมุนราวกับสามารถดูดกลืนทุกสรรพสิ่งทุกอย่างบนโลกเข้าไปได้ ท้องฟ้าเริ่มแปรเปลี่ยนแม้แต่ดวงวิญญาณมากมายในสนามรบก็เริ่มสั่นสะเทือน แสงจากหอคอยส่องสว่างเจิดจ้าพร้อมกระจายสัมผัสวิญญาณออกไปจากหอคอยควบคุมทั้งสนามรบโบราณพื้นที่บางส่วนของสนามรบยุบตัวลง ในไม่ช้ากระดูกสีดำหลายชิ้นก็ลอยขึ้นจากใต้ดินกระดูกเล็กๆเหล่านี้ประสานกันกลางท้องฟ้าก็เกิดเป็นกระดูกแขนสีดำ แขนสีดำนี้ลอยเข้าไปหาหอคอยและหยุดลงใต้กระแสวังวน ข้าไม่ได้รวมพลังไว้มากดังนั้นจึงไม่ควรลงมืออย่างลวกๆอีกทั้งที่ที่เขาอยู่ก็เป็นสถานที่ที่ข้าไม่ต้องการจะไป แสงความน่ากลัวชุดเกราะนั้นส่องประกายครั้งและแขนข้างหนึ่งก็หลุดมันปลดปล่อยเพลิงปีศาจก่อนจะลอยออกจากหอคอยตรงเข้าหาแขนกระดูกขณะที่เกาะสัมผัสแขนเหี่ยวแห้งมันประสานรวมเข้าด้วยกันเมื่อประสานกับแขนสมบูรณ์แขนข้างนั้นแตกต่างจากก่อนหน้านี้โดยสิ้นเชิง มันเต็มไปด้วยปานปีศาจไปนำพลังดั้งเดิมกลับมา แขนนั้นสั่นสะท้านก่อนหายไปมีเพียงเซียนขั้นเทวะที่มีพลังดั้งเดิมอยู่ในร่างกายแย่นักที่ข้าบาดเจ็บสาหัสการดึงพลังดั้งเดิมออกจากเซียนขั้นเทวะถือว่ายังห่างไกลนัก ข้าจึงเลือกโจมตีคนที่เพิ่งทะลวงระดับและขโมยพลังดั้งเดิมมาเท่านั้นความน่ากลัวเริ่มเลือนหายไป วังหลินนั่งสมาธิอยู่ในถ้ำเขาถอนหายใจออกมาและลุกขึ้นวังหลินนั่งอยู่ที่นี่มาสิบปี มีเสียงปะทุออกจำนวนมากก่อนร่างกายจะกลับเป็นปกติ หลังผ่อนคลายร่างกายแล้วสีหน้าวังหลินเปลี่ยนไป มองขึ้นไปบนผนังถ้ำตอนนี้วังวนสีดำปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆนี่มันสายตาวังหลินก็หดลงเขาอยู่ในถ้ำแห่งนี้มานานไม่เคยเห็นวังวนมาก่อนวังวนที่ปรากฏนั้นจังหวะพอดีเกินไปปรากฏตัวหลังจากเขาบรรลุขั้นเทวะวังหลินมีความระมัดระวังตัวตามธรรมชาติเมื่อเขาเห็นกระแสวังวนปรากฏเขารีบพุ่งเข้าหาประตูถ้ำทันทีขณะเคลื่อนไหว กระแสวังวนนั้นก็หมุนด้วยความเร็วตัววังหลินเปลี่ยนเป็นสายตาเย็นชาตบกระเป๋าทีหนึ่งนำป้ายสิทธิ์ออกมาฝ่ามือสร้างผนึกในไม่ช้าร่างกายก็หายไปชั่วพริบตาแขนกระดูกสีดำสวมเกาะออกมาจากกระแสวังวนโจมตีใส่วังหลินแต่การตวัดเข้ามาทำให้ร่างกายที่หายไปของวังหลินถึงกับสั่นสะเทือนแต่แล้วเขาก็หายไปอยู่ดีแขนกระดูกสีดำก็หยุดก่อนจะกลับเข้าสู่กระแสวังวน และวังวนก็หายไปท้องฟ้าเหนือพื้นที่ราบกว้างไร้ขอบเขตแห่งแคว้นปีศาจอัคคีเกิดการบิดเบือน วังหลินก้าวเดินออกมาใบหน้าก็มืดมนใครก็ตามที่เจอสถานการณ์ประหลาดแบบนี้ตอนที่บรรลุขั้นเทวะคงไม่รู้สึกดีในจังหวะที่เขาใช้ป้ายสิทธิ์เคลื่อนที่ออกไปแขนข้างนั้นแทรกแซงการเคลื่อนที่ของเขาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ตัวเขากระจายสัมผัสวิญญาณออกมาพบว่าที่นี่แปลกประหลาดโดยสิ้นเชิงทันใดนั้น จุดสีดำก็ปรากฏกลางท้องฟ้าจุดนี้หมุนวนเร็วขึ้นด้วยความเร็วเหนือจินตนาการกลายเป็นวังวนยักษ์ วังวนปรากฏขึ้นแม้กระทั่งสัมผัสวิญญาณก็ไม่อาจตรวจจับการปรากฏของมันได้ราวกับตำแหน่งที่มันเกิดขึ้นไม่มีอยู่จริงวังหลินก็จ้องมองกระแสวังวนด้วยใบหน้ามืดมนแต่คราวนี้เขาไม่ได้หลบหนี วังหลินต้องการจะเห็นว่าแขนภายในวังวนนั้นแข็งแกร่งแค่ไหน ในเสี้ยวพริบตาที่วังวนปรากฏแขนหุ้มเกาะก็พุ่งออกมา และยื่นมือเข้าไปหาวังหลินการคว้านี้ไม่มีสายลมหรือก้อนเมฆไม่มีความผันผวนจากวิชาที่แสดงให้เห็นราวกับคนธรรมดาแค่สะบัดแขนวังหลินถึงกับขมวดคิ้วจากนั้นก็ยกมือขวาขึ้นและเป็นครั้งแรกที่เขาใช้ดัชนีแห่งความตายในขั้นเทวะแขนสีดำมีขนาดใหญ่กว่าเดิมสิบเท่าพร้อมเกลียวขึ้นแสงสีดำดูดสายฟ้า ปะทะกับแขนกระดูกขณะเดียวกันปานปีศาจมหาศาลก็ออกจากเกาะนั้น ปานปีศาจนี้ยังเป็นรูปร่างและขัดขวางดัชนีแห่งความตายทว่าปานปีศาจประเมินดัชนีแห่งความตายวังหลินน้อยเกินไป บางทีหากวังหลินยังไม่บรรลุขั้นเทวะ ดัชนีแห่งความตายจะถูกทำลายทันทีเมื่อปะทะกับปานปีศาจแต่ตอนนี้เขาอยู่ในขั้นเทวะตอนที่ใช้ดัชนีแห่งความตายแม้ว่าแสงสีดำจะหยุดลงแต่พลังงานแห่งความตายภายในไม่สามารถหยุดได้ขณะที่พลังปานปีศาจปะทะกับพลังความตายพลังปานปีศาจเลือนหายไปราวกับว่ามันถูกฝ่ายตรงข้ามดูดซับทั้งหมดเกิดขึ้นในเสี้ยวพริบตาขณะที่วังหลินใช้ดัชนีแห่งความตายออกไปเขารับรู้ถึงพลังล่องหนสายหนึ่งที่กำลังเข้ามาหาพลังนี้ดูดสายลมอ่อนโยนแต่ขณะกระทบร่างกายสีหน้าเขาเปลี่ยนไปเขาสังเกตเห็นทันทีว่าวิญญาณดั้งเดิมขั้นเทวะที่เกิดใหม่ของเขากำลังถูกดูดออกไปพร้อมพลังที่มองไม่เห็น แม้แต่จิตใจของวังหลินก็ไม่อาจต้านทานได้แขนขวาค่อยๆหมดเรี่ยวแรงวิญญาณดั้งเดิมกำลังเคลื่อนออกจากร่าง แต่เมื่อเกิดความรู้สึกง่วงนอนสายตาวังหลินเย็นชาเพราะวิญญาณดั้งเดิมกำลังออกจากร่างวังหลินจึงตัวแข็งทื่อและสูญเสียสติ ตอนนี้เขาไม่ได้ตื่นตระหนกแต่ทว่าเต็มไปด้วยจิตสังหาร เขาคือหวังหลินผู้ที่กล้าฝืนลิขิตสวรรค์กล้าแม้กระทั่งต้องการฆ่าสวรรค์เขาจะมาถูกสะกดด้วยวิชาแค่นี้นะหรือ วังหลินมีจิตใจแห่งการฆ่าฟันจิตใจแห่งการฆ่าฟันและจิตใจแห่งการปะทะจนก่อเกิดเป็นกลิ่นอายฆ่าฟันอันแข็งแกร่งเสียงคำรามก็ดังออกมาจากปากกลิ่นอายฆ่าฟันมหึมาออกจากแววตา ภายใต้อำนาจของกลิ่นอายนี้วิญญาณดั้งเดิมที่ออกไปได้ครึ่งทางก็ถูกบังคับให้กลับมาหลังวิญญาณดั้งเดิมกลับมาวังหลินมองไปยังแขนข้างนั้น ไม่ว่าเจ้าเป็นใครอย่ามาก่อกวนข้า วังหลินก้าวถอยในเวลาเดียวกัน ใช้เคลื่อนที่พริบตาหลายรอบทันใดนั้นเขาหายตัวไปแขนกระดูกไม่ได้น่ากลัวเลยสิ่งที่น่ากลัวคือปลอกแขนที่หุ้มเอาไว้ ดัชนีแห่งความตายของวังหลินใช้อย่างเชิงสถานการณ์เพื่อให้เขามองทะลุปลอกแขนได้มีคนลึกลับมากมายในดินแดนวิญญาณปีศาจ วังหลินเพิ่งบรรลุขั้นเทวะและจำเป็นต้องใช้เวลาอีกหลายวันเพื่อให้วิญญาณดั้งเดิมหลอมรวมได้อย่างสมบูรณ์เขาจึงไม่ต้องการสร้างปัญหามากมายในตอนนี้ขณะวังหลินจากไปเกิดเสียงอุทานจากหอคอยทมิฬ ไม่สงสัยเลยว่าเขาคือเซียนฝืนลิขิตสวรรค์เขาสามารถต่อต้านสายลมปีศาจสวรรค์ของข้าได้ด้วยจิตสังหารแห่งการฆ่าฟัน แต่ยิ่งมันทำได้ดีเท่าไหร่ข้ายิ่งสนใจพลังดั้งเดิมของมัน ในดินแดนวิญญาณปีศาจผู้ฝึกวิถีแห่งปีศาจโบราณไม่สามารถสร้างพลังดั้งเดิมได้ พลังดั้งเดิมปรากฏเฉพาะตอนที่เซียนขั้นเทวะแล้วเท่านั้น ในหลายปีผ่านมาเซียนเกือบทุกคนที่บรรลุขั้นเทวะในดินแดนวิญญาณปีศาจถูกฆ่ากลืนกินพลังดั้งเดิมแทบทั้งหมด เจ้าก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น วังหลินปรากฏตัวอีกครั้งหลังเคลื่อนที่พริบตาสถานที่แห่งนี้ราบลุ่มไร้ภูเขาไร้แม่น้ำมีเพียงต้นไม้เหี่ยวแห้ง ทว่าเขาก็สังเกตเห็นกฎเกณฑ์บางอย่างในระยะไกลแขนนั้นมันคือตัวอะไรกันแน่ เมื่อมาถึงสถานที่ที่มีกฎเกณฑ์ตั้งอยู่ยิ่งเป็นสถานที่แห้งแล้งมากกว่าก่อนหน้านี้ พื้นดินเต็มไปด้วยรอยร้าวเนื่องจากความแห้งแล้งที่นี่ไม่มีสิ่งใดผิดปกติกฎเกณฑ์ที่ปกป้องสถานที่นี้ไม่ได้ซับซ้อนมากนักแต่กลับชนะในเรื่องของคุณภาพที่นี่มีกฎเกณฑ์น้อยกว่า หนึ่งพัน จุดแล้วพวกมันทั้งหมดเชื่อมโยงกันเมื่อกระตุ้นหนึ่งกฎเกณฑ์นั่นหมายถึงกระตุ้นพวกมันทั้งหมด แม้ว่าไม่ทรงพลังแต่ยังคงมีประสิทธิภาพ แม่ทัพปีศาจทั่วไปต้องคิดหนักหากทำลายกฎเกณฑ์พวกนี้ซึ่งแม้พวกเขาจะทำได้ก็ต้องใช้เวลามากในการทำแบบนั้นวังหลินกระจายสัมผัสวิญญาณออกมาด้วยระดับบ่มเพาะขั้นเทวะ และความรู้เกี่ยวกับกฎเกณฑ์ กฎเกณฑ์เหล่านี้ไม่ได้ทำให้เขาสนใจในจังหวะนั้นเขาเองก็กำลังจะจากไปทว่าวังวนสีดำก็ปรากฏขึ้นในดวงตาวังหลิน ดูเหมือนจะมีวิญญาณบางอย่างตามล่าข้าอยู่ สายตายิ่งเย็นชา วังวนสีดำนี้ก่อตัวเบื้องหน้าและทำให้จิตสังหารปรากฏอีกครั้ง เขาค่อยๆถอนลมหายใจและตรงเข้าไปยังกฎเกณฑ์นับไม่ถ้วนพวกนั้น ด้วยความเข้าใจในกฎเกณฑ์ของตัวเขาเขาสามารถทำลายกฎเกณฑ์ที่มีระดับเดียวกับถ้ำของเทพได้ ดังนั้นกฎเกณฑ์เบื้องหน้าเขาจึงไม่มีอะไรท้าทายเพียงแค่มองกฎเกณฑ์นับไม่ถ้วนก็กระพริบ จากนั้นร่างกายเขาก็เรือนหาย ความสามารถของกฎเกณฑ์นี้นอกจากป้องกันบุคคลภายนอกไม่ให้เข้าไปมันยังสร้างภาพลวงตาเพื่อซ่อนสิ่งที่อยู่ข้างในได้อีกด้วยทว่าวังหลินเคยทำลายกฎเกณฑ์นับไม่ถ้วนเขาจึงสามารถเคลื่อนผ่านพวกมันโดยไม่ให้กระตุ้นออกมาได้ง่ายๆหลังจากผ่านกฎเกณฑ์ฉากเบื้องหน้าเขาแตกต่างจากสิ่งที่เห็น สถานที่แห่งนี้ยังเป็นที่ราบแต่พื้นดินถูกแบ่งออกเป็นหลายแปลงและปลดปล่อยกลิ่นอายประหลาดเอ๊ะวังหลินประหลาดใจเนื่องจากไม่คิดว่าจะพบอะไรแบบนี้สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจยิ่งขึ้นคือมีสิ่งหนึ่งที่เติบโตอยู่ ผลไม้ทะยานสวรรค์ ตอนนี้กฎเกณฑ์โดยรอบเริ่มพังทลายเนื่องจากกระดูกสีดำฝืนทำลายกฎเกณฑ์นับไม่ถ้วนพยายามจะเข้ามาผลไม้ทะยานสวรรค์ไม่ใช่ของหายากแม้จะหาไม่ได้ทั่วไปมันก็ยังพอหาได้ในดาวซูซาคุขนาดของมันเท่ากับกำปั้นทารกหากมันสุกแล้วจะมีสีม่วงและส่งกลิ่นหอมแปลกประหลาดหากผู้ใดได้ลิ้มรสเพียงผลเดียวเขาจะรู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขราวกับขึ้นสวรรค์นี่คือเหตุผลว่าทำไมผลไม้ชนิดนี้จึงเรียกว่าผลไม้ทะยานสวรรค์ถ้าคนทั่วไปได้กินมันลงไปถึงแม้จะแค่เพียงผลเดียวพวกเขาจะเสพติดแต่มันจะไม่ส่งผลต่อเซียนมากนักทว่าหากเซียนได้ลิ้มรสจะสิ้นสติจากความมึนเมาในโลกมนุษย์ทั่วไปมีเพียงผู้ร่ำรวยและทรงพลังเท่านั้นถึงจะได้รับผลไม้ทะยานสวรรค์ของเราเซียนเมื่อจ่ายเงินก้อนโต จากนั้นพวกเขาจะสามารถดื่มด่ำกับความรู้สึกที่ทำให้มึนเมาราวกับได้ขึ้นสวรรค์วังหลินมองไปยังที่ราบมองดูราวกับว่าที่นี่ไม่มีขอบเขตและเต็มไปด้วยผลไม้ทะยานสวรรค์ แต่ตัวเขาไม่ได้สนใจผลไม้ตอนนี้แขนกระดูกคุ้มเกาะได้เจาะผ่านกฎเกณฑ์ด้านนอกเข้ามาถึงที่นี่แล้วพลังปราณปีศาจหนาแน่นถูกปลดปล่อยออกมาจากแขนของมันและล้อมรอบบริเวณนี้ วังหลินมองแขนข้างนั้น มือขวาสัมผัสกระเป๋าปรากฏเป็นกระบี่สวรรค์ชีรีกัวก็คำรามตั้งแต่ที่มันไม่อาจจัดการวังหลินได้ก็มักระมัดระวังตัวมากขึ้นตอนที่วังหลินนำกระบี่สวรรค์ออกมา มันจึงตัดสินใจว่าจะทำให้สำเร็จในวันนี้ มันได้ติดตามวังหลินมาหลายปีและคุ้นเคยกับนิสัยวังหลินเป็นอย่างดีตราบใดที่ข้าทำประโยชน์ให้ปีศาจตัวนี้จะไม่คิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น เสียงออกจากกระบี่สวรรค์กระบี่ผู้ภูมิใจอันทรงพลังเหนืออาวุธอื่นทั้งหมดอย่างไรก็ตามเสียงคึกเขิมปล่อยออกมากับแฝงความคิดชั่วร้าย หลังจากแขนกระดูกสีดำปรากฏมันได้ตวัดเล็บใส่วังหลิน และสายลมปีศาจได้พัดออกมา วังหลินเตรียมรับมือแล้วสายตาเยือกเย็นจิตใจแห่งการฆ่าฟันปรากฏเขากวัดแกว่งกระบี่สวรรค์อย่างรวดเร็วก่อให้เกิดคลื่นปานกระบี่มังกร พร้อมกับกระบี่สวรรค์ถีบตัวออกภายใต้การควบคุมของเชียรีกวมกระบี่สวรรค์กวาดเข้าหาแขนกระดูกอย่างน่าอัศจรรย์กลายเป็นการต่อสู้พัวพันกับแขนแขนกระดูกไม่ได้สนใจกระบี่สวรรค์และยื่นมือออกไปคว้ากระบี่ทว่าขณะแขนสัมผัสกระบี่สวรรค์ส่งเสียงชีชีคล้ายกับน้ำแข็งละลาย ชีหรือกัวก็หัวเราะมันกำลังหลุดพ้นอิสระและสามารถโจมตีแขนกระดูกได้แต่ทว่าปานปีศาจที่หนาแน่นออกมาจากปอกแขน และเข้าไปในกระบี่สวรรค์ชีหรือกัวก็ตกใจและต้องการเป็นอิสระแต่แขนกระดูกนั้นดุจคีมยักษ์วังหลินก็มองดูอย่างเฉยชาขณะที่ปานกระบี่ถูกปล่อยออกมาวังหลินยกนิ้วขึ้นดัชนีมาร ที่เปลี่ยนไปครั้งนี้เขาไม่ได้ใช้ปานสวรรค์แต่เป็นปานปีศาจที่ปลดปล่อยออกมาโดยระดับบ่มเพาะขั้นเทวะ เขาสามารถเปลี่ยนพลังฟ้าดินได้ที่ต่างจากกลิ่นอายแห่งความตายจากดัชนีแห่งความตายก็คือมันเป็นปานปีศาจนิ้วชี้ขวาวังหลินดุจวังวนขนาดยักษ์ปานปีศาจทั้งหมดพุ่งขึ้นสู่นิ้วในไม่ช้าแสงสีดำหนึ่งจุดปรากฏที่ปลายนิ้ววังหลิน แสงสีดำนี้คล้ายสามารถกลืนกินแสงได้และเมื่อมันปรากฏกลับล้อมรอบด้วยปานปีศาจเพียงสะบัดนิ้วแสงสีดำได้พุ่งเข้าใส่แขนกระดูกนั้น มันเร็วจนล่อนใส่แขนกระดูกในพริบตาจากนั้นเสียงแตกหักก็ดังขึ้นแขนกระดูกแตกแล้วชีรีกัวรีบนำกระบี่ออกมาขณะที่แขนกระดูกเริ่มแตกกระจายเกิดสัญลักษณ์หนึ่งกระพริบบนปลอกแขนจากนั้นแขนกระดูกสีดำก็แตกสลายก่อให้เกิดเป็นวงแหวนสีดำ ปานปีศาจกระจายทั่วพื้นที่หมื่นฟุตได้ก่อเกิดเป็นที่จองจำ สัญลักษณ์ปรากฏขึ้นบนปลอกแขนเพิ่มอีกเริ่มเปล่งเสียงดุจระฆังเสียงที่ปล่อยออกมาจากปลอกแขนดูเหมือนจะออกมาจากสวรรค์ภายในพื้นที่หมื่นฟุตเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในพริบตา คลื่นเสียงนี้แข็งแกร่งกว่าสายลมปีศาจสวรรค์เป็นร้อยเท่า ดังนั้นความกระจ่างที่วังหลินใช้จิตใจแห่งการฆ่าฟันเพื่อฟื้นฟูขึ้นมาได้แสดงอาการอ่อนแอ สีหน้าวังหลินเริ่มตึงเครียดทะยานขึ้นบนอากาศแขนมือสร้างผนึกก่อนจะเปลี่ยนเป็นฝ่ามือกระแทกเข้าใส่ปลอกแขน ทันทีที่ฝ่ามือเขาประทับบนปลอกแขนเปลวเพลิงปีศาจมหึมาระเบิดออกจากปลอกแขนเปลวเพลิงปีศาจกลายเป็นร่างเงาเท่ากำปั้น มีหนึ่งเขาและสีดำสนิท หลังจากมันปรากฏตัวก็เหยียดยิ้มด้วยความดูถูกก่อนจะอ้าปากแล้วหัวเราะวิญญาณดั้งเดิมของวังหลินก็สั่นสะท้านแต่ดวงตายิ่งเยือกเย็นมือขวาไม่ได้หยุดชะงักและกดทับลงบนปลอกแขนชั่วขณะนั้นร่างเงาจากปลอกแขนก็ปลดปล่อยเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งเสียงหัวเราะรุนแรงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า เสียงที่แรงกล้านี้ได้สร้างคลื่นเสียงสะท้อนระหว่างวังหลินและปลอกแขน คือเสียงสะท้อนเป็นเพียงฉากเท่านั้น การโจมตีแท้จริงพุ่งเป้าไปที่วิญญาณดั้งเดิมของเขาต้องขอบคุณเสียงหัวเราะปีศาจนั้นวิญญาณดั้งเดิมวังหลินได้เคลื่อนออกจากร่างอีกครั้งจิตใจแห่งการฆ่าฟันกำลังพังทลายร่างเงาบนปลอกแขนก็เริ่มยิ้มชั่วร้ายและเบิดเสียงหัวเราะ วังหลินก็กัดปลายลิ้นเขาพุ่งเข้าไปข้างหน้าแทนจะถอยกลับเขาคว้าเกาะแขนจากนั้นส่งปราณสวรรค์ในร่างเข้าสู่เกาะแขนอย่างบ้าคลั่ง ขณะที่ปราณสวรรค์พุ่งเข้าไปเสียงหัวเราะชั่วร้ายก็หายไปทว่าร่างเงาสีดำได้หายไปด้วยเข้าสู่ร่างวังหลินผ่านแขนของเขา มันเปลี่ยนเป็นคลื่นปราณปีศาจพุ่งเข้าใส่วิญญาณดั้งเดิม ระบำปีศาจแห่งความสับสนเมื่อวังหลินคว้าปอกแขนได้จึงล่อนลงบนพื้นจากนั้นนั่งสมาธิปราณปีศาจเคลื่อนผ่านเส้นชีพจรก่อให้เกิดภาพลวงตาเขย่าวิญญาณดั้งเดิม วังหลินเผยสายตาเป็นประกายชั่วร้ายขณะมองผลไม้ทะยานสวรรค์ทั้งหมด รอบตัวเขาเขาไม่ลังเลเพียงแค่สะบัดมือผลไม้ทะยานสวรรค์ทั้งหมดในระยะหนึ่งหมื่นฟุตหลุดออกจากกิ่งก้านลอยขึ้นไปบนท้องฟ้ามีผลไม้ทะยานสวรรค์ไม่น้อยกว่าหมื่นลูกท้องฟ้าส่วนใหญ่ตอนนี้กลายเป็นว่าถูกปกคลุมไปด้วยผลไม้สีม่วงในขณะเดียวกันปราณปีศาจภายในตัวเขาได้ร่อรวงวิญญาณดั้งเดิมให้ลอยจากล่าง ใบหน้าวังหลินก็มืดมนพร้อมหุบแขนลงทันใดนั้นผลไม้ทั้งหมดในท้องฟ้าแตกกระจัดกระจายผลไม้ถูกแยกออกจากผล จากนั้นเริ่มหลอมรวมเข้าด้วยกันก็เกิดเป็นการควบแน่นควบแน่นและควบแน่น ในชั่วพริบตาน้ำจากผลทะยานสวรรค์จากผลทั้งหมดหนึ่งหมื่นลูกกลายเป็นหยดเดียวหนึ่งหยดของเหลวสีแดงดุจโลหิต เมื่อมองไปยังของเหลวนั้นวังหลินคว้ามันและโยนเข้าปาก ขณะที่ของเหลวเข้าไป ทางล่างก็เริ่มสั่นเทาความรู้สึกอันแปลกประหลาดของผลทะยานสวรรค์ได้เพิ่มพูนขึ้นหลายเท่าปะทุเป็นเสียงดังสนั่นภายในจิตใจ โดยการกระตุ้นอันทรงพลังนี้จิตใจวังหลินก็ตื่นเต้นถึงระดับสูงสุด เขาระงับความตื่นเต้นใช้มันเป็นพลังให้กับร่างกายวิญญาณดั้งเดิมซึ่งกำลังถูกล่อลวง ออกไปนั้นก็หยุดชะงักสายตาวังหลินก็แดงฉานเส้นเลือดปูดพองบนศีรษะราวกับกำลังทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดมหาศาล ออกไป ตัววังหลินคำรามดุจสายฟ้าคำรนจากนั้นร่างเงาสีดำก็ถูกบังคับให้ออกจากฝ่ามืออย่างไรก็ตามร่างเงาสีดำยังคงต่อต้านเมื่อมันถูกบังคับให้ออกไปครึ่งร่างจึงหัวเราะและพยายามกลับเข้าร่างวังหลินอีกครั้ง วังหลินใบหน้าดุร้ายมากกว่าเดิมเมื่อมีผลไม้ทะยานสวรรค์อยู่เต็มร่างมันทำให้พลังกับร่างกายเขาราวกับไม่มีหมดสิ้นที่ต้องทนความเจ็บปวดทรมานแต่มันยังให้ความสุขกับเขาด้วยความเจ็บปวดและความสุขถูกระงับเอาไว้จนเกิดแรงระเบิดเหนือจินตนาการ ออกไป วังหลิน ยกศีรษะและแขนขึ้นพลังจากแรงระเบิดได้บังคับร่างเงาสีดำให้ออกจากร่างกายทันทีร่างสีดำก็ถูกผลักออกมาและอยู่กลางอากาศวังหลินมองมันด้วยสายตาที่แดงก่ำเขาคว้าร่างเงานั้นส่งพลังปานออกจากร่างเข้าไปที่มันร่างเงาก็ส่งเสียงครวญครางเปลี่ยนร่างเป็นเส้นด้ายเล็กๆหลุดลอดจากมือวังหลินก่อนจะกลับคืนร่างเดิมไปร้อยฟุตและจ้องวังหลินด้วยสายตาอาฆาต แต่วังหลินไม่ได้สนใจมันขณะเดียวกันความรู้สึกจากผลไม้กำลังระเบิด ตัวเขายังคงอยู่ภายใต้ผลกระทบของมัน ก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวชี้นิ้วก้อยไปที่เงาสีดำนั้น ดัชนีนรกวังหลินใช้ดัชนีนรกด้วยพลังขั้นเทวะ นิ้วมือชี้ไปที่ขุมนรกเพื่อกระตุ้นเขตแดนภายในวิญญาณดั้งเดิม ดัชนีแฝงเขตแดนแห่งชีวิตและความตายบรรจุความตั้งใจทั้งหมดของวังหลิน ดัชนีบรรลุพลังถึงขีดสุดภายใต้ผลจากผลไม้ทะยานสวรรค์ ดัชนีนี้ทำให้โลกเปลี่ยนเป็นสีสันดัชนีนรกคือวิชาที่พลังไร้ขีดจำกัดใกล้เคียงกับวิชาเทพระดับต่ำ ท้องฟ้าบางส่วนเริ่มปริแตกหนึ่งดัชนีกำหนดความเป็นตายร่างเงาหนึ่งเผยท่าทีไม่เชื่อสายตามันส่งเสียงร้องและต้องการหลบหนีแต่ดัชนีเข้ามาถึงในพริบตาร่างเงาสีดำหยุดกึกและเริ่มสูญสลายทันที เสียงคำรามโกรธแค้นเปล่งออกมาจากหอคอยทมิฬในสนามรบโบราณจากนั้นอำนาจทรงพลังพุ่งออกมารวมเข้ากับอากาศหลังจากแขนข้างนั้นหายไปกฎเกณฑ์ที่สร้างขึ้นด้วยปานปีศาจครอบคลุมหมื่นฟุตก็ได้หายไปมือขวาของวังหลินยังคงจับปลอกแขนปานปีศาจบ้าคลั่งจำนวนมากที่ปลดปล่อยออกมาจากปลอกแขนยังคงพยายามทะลวงให้เป็นอิสระแต่มือขวาวังหลินจับไว้แน่น แล้วก็พ่นพลังดั้งเดิมออกมาจากปากตกลงไปที่เกาะแขนพลังดั้งเดิมเปลี่ยนเป็นใยแมงมุมผนึกเกาะแขนเอาไว้ จากนั้นก็เก็บปลอกแขนไว้ในกระเป๋าดวงตาเนี่ยแดงก่ำราวกับผลกระทบของผลไม้ทะยานสวรรค์ยังคงไม่หายเจตนาต่อสู้แรงกล้าได้เกิดภายในร่างวังหลิน เจตนาต่อสู้นี้ทรงพลังอย่างยิ่งและมิอาจระงับมันไว้ได้ ตัวเขาสะบัดแขนขวาส่งกระบี่สวรรค์ออกไป ชีรีกัวไม่กล้าพูดเพราะวังหลินในตอนนี้ได้ทำให้จิตใจของมันสั่นเทา โอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ